เอ้ยเอาจริงก็ไม่เท่าไหร่อะเนี่ยอุ้ยอุ้ยอะไรอะอะไรอะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่กันในเกม Slendrina The Cellar นั่นเองนะคะ โอ้ยคือทำใจอยู่นานมากกว่าจะหยิบเกมนี้ก็มาเล่นได้คือแบบ เออเอาเอาว่าเลยแก ทำใจอยู่นานเลยแต่ก็สุดท้ายก็ได้มาเล่นนะคะโอเค เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่าว่าจะน่ากลัวกันแค่ไหนกันเชียวนะคะไปลุย let's go โอ้ อันนี้ต้องมีมีเสีย point ด้วยฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปที่ cellar หนึ่งกันนะคะ โอ้ยจะรอดไหมเนี่ยโอเค โอ้มีเลือกโหมดด้วยอะ easy medium hard ว่ะโอ้โห เอา easy ได้ไหม <laughs> ขอ easy ได้ไหม โอเคเอาเอาเออยังไงก็ต้อง medium แหล้วเนาะโอเคอ่ะ โอ้ my god วิธีเล่นเนี่ยก็คือเราจะต้องหาหนังสือกับกุญแจนะคะแล้วก็ หาทางออกให้เจอนี่คือทางออกนะถ้าเราจะไม่ได้นี่คือโบเบเลยนะ โอเคเปิดประตู โอ้ยทางมันมืดจังวะ โอ้ my god โอ้ มีอะไรไหมอุ้ยอุ้ยหันหลัง โอเควิธีการ <laughs> วิธีการเล่นก็คือถ้าเราเจอมันนะคะเราจะต้องหันหลังนะ โอ้ my god เดี๋ยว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  อุ้ยเก็บกุญแจโอเค โอ้เสียงดนตรีมันเร่ารือเหลือเกิน สวัสดีครับ โอ้ไม่มีหนังสือเลยอะ โอ้ ทำไมมัน มันช่างเงียบแล้วตอนนี้อุ๊ย อะไรวะเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยนี่หนังสือได้แล้วโอเค โอ้ทำไมมัน โอ้ยมันมืดจัง มืดเกินไปแล้วโอ้ my god อุ้ยอะไรอะไร อะไรอุ้ยอุ้ยทางตันไอ้บ้า เดี๋ยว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  โอ้ยใจสั่นเต้นตึ๊บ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 แล้วตอนเนี้ย เดี๋ยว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  โอเค เลี้ยวมา โอ้ my god มีอะไรเก็บไปเอ่ยอุ้ยทางนี้ไปทางไปต่ออุ้ยมีทางซ้ายด้วย มันรถเลี้ยวมัน ทุยมันคดเคี้ยวเลี้ยวรถเนาะ โอ้เนี่ยประตู อ้าวอันอุ้ยอุ้ยอุ้ยอู้ อู้ โอ้ my god อุ้ยเกือบเกือบไปแล้ว ห้องนี้ไม่มีอะไรฮะแล้วให้ใช้กุญแจทำไมวะ ไม่รู้โอเค ไปทางขวา ทางที่เรามาเป็นทางที่เรามาใช่ไหม ไม่รู้ตอนนี้งงทาง อ่ะตรงนี้เป็นประตู เอ้าต้องใช้กุญแจอีกโอเค โห เข้าห้องนี้ก่อนนะ มีกุญแจไหม อุ้ย อู้ อู้ ไอ้บ้าเอ้ย ไอ้บ้าเอ้ย โอ้ my god อ๋อนี่กุญแจ โอเค ประตูไหนวะ ประตูนู้นใช่ไหม เดี๋ยวกลับไปเปิดกันนะ ไหนวะ โอเค ไป โอเค อุ้ยเป็นชั้นหนังสือ แต่ไม่มีหนังสือเหรอ มันจะเป็นทางไปต่อนะ แต่ไม่รู้อะเดี๋ยวลองไปทางนู้นก่อน ว่ามันไปต่อได้อีกไหม อู้มันกดดันนะเนี่ย เอาจริง อู้อุ้ยทำไมห้องนี้มีเลือด ก็ไม่ได้ ทางนี้มีกุญแจไหม ไม่มีแฮะ โอเค เอ้ยเอาจริงก็ไม่เท่าไหร่อะเนี่ย อุ้ยอุ้ยอะไรอะอะไรอะ อะไรอะ ฮะ what อุ้ยเมื่อกี้อะไรอะ อุ้ย อุ้ยเดี๋ยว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  อุ้ยอะไรเนี่ย อุ้ยไอ้บ้าเอ้ยอุ้ยอืมไม่ใช่ไม่เท่าไหร่แล้วแหละอย่างเงี้ย เมื่อกี้ตัวอะไรอะ อู้ขนลุกแล้วเนี่ย อุ้ยอย่างหลอน อู้ เอาอันนี้ยังไม่ได้เปิดเหรอ อุ้ยจริงอะไร เอาประตูมันปิดเองได้ด้วยเหรอ โอ้โห ไอ้บ้าเอ้ยเดี๋ยวนะอีกทางหนึ่งที่เราจะไปมันคือทางไหนวะที่เราเปิดไว้อะ ที่ไหนวะ โอ้ยหลงทางแล้วทุกคน อุ้ยหลงทาง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ประตูที่เราเปิดไว้อะอยู่ไหนอะ เฮ้ย ใช่อันนี้เปล่าอะ ใช่ไหมไม่รู้อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย ไม่รู้ว่าใช่ประตูไหนอะประตู โอ้เราเอาอุ้ยเอาไม่ใช่ นึกว่าหนังสือ ไม่มีตู้เปิดได้ไหมเปิดได้เราแอบตู้ได้ไหม ไม่น่าได้อุ้ยได้หนังสือโอเค นี่ไม่มีอะไร ตอนนี้ โอ้ย ไอ้ตรงเมื่อกี้คืออะไรเราต้องหันหลังเหรอใช่ไหม แต่เราไม่ไม่ได้หันหลังใช่ไหมเมื่อกี้โอ้ เอามีแค่นี้เหรอห้องเนี้ยโอเค ไปที่อื่นต่อ หืม เสียวมากตอนนี้เสียวมากเอาจริง เดี๋ยวนะ เราจะหาทางเดิมยังไงวะทางที่เราไขกุญแจไว้อะ มันใช่ห้องนั้นไหมอะห้องที่เราไปเมื่อกี้ หรือไม่ใช่วะ อันนี้ก็ต้องหากุญแจอีกอะ โอ้โห ยากเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวเราไปลองไปข้างหน้าดู อันนี้เปล่าวะใช่ห้องนี้ปะ ที่เราไขไว้อะ เออเออใช่ใช่ใช่ห้องนี้แหละห้องนี้แหละโอเค อุ้ยอุ้ยอู้ ไอ้บ้าเอ้ยอะไรวะเนี่ยอุ้ยนี่หนังสือโอเค โอ้โหเป็นการบอกใบ้ใช่ไหมล่ะว่ามีหนังสืออยู่ตรงเนี้ย ใบ้กันแบบอ่อนโยนก็ได้นะอุ้ยนี่กุญแจโอเค อู้ ได้มาสามเล่มเองเหรอ ไม่มีน้อยจังอะ โอ้ มันมีทางแยกหลายทางนะเนี่ย ตรงนี้มีอะไรไหมไม่มีแล้วเนาะโอเค มันมีทางไหนที่เรายังไม่ได้ไปอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยมาแบบหลบมุมก็มาว่ะโอ้โหหลบมุมก็มาไอ้บ้า โห ทางไหนที่เรายังไม่ได้ไปวะ ตอนนี้คือหลงทางโอ้ยตายละ เรามีกุญแจอยู่อันนึงไขห้องไหนได้บ้าง เออห้องที่มันมีเลือดไงเออเออแต่ไม่รู้ว่าห้องนั้นอยู่ไหนแล้ว โห ตอนนี้คือแบบ เดินหลงทางเอ้าทางเดิมนี่หว่า อู้ไม่ใช่ไม่ละไม่ใช่ไม่ละ <laughs> ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ ต้องไปอีกทางนึงเดี๋ยวนะ เออ เอ้าไม่ใช่ทางตันทางไหนวะ ที่ประตูมันมีเลือดอะ โอ้ยต้องเดินอ้อมหา ทำไมมันเป็นทางอย่างเงี้ย โอ้ทางตัน บ้าเอ้ย เดี๋ยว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  เราต้องหาห้องนั้นน่ะห้องที่มันมีเลือดอะ อยู่ไหนวะ เราเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายนะถึงจะเจอ ไม่รู้ เอาไม่ใช่ไม่ใช่ห้องนี้ ห้องไหนวะ เดี๋ยวนะ ไม่ใช่เออนี่ไงเจอละ โอเค อ๋อนี่ไงหนังสือ โอเคได้มาสี่เล่มละ เอาแล้วมันมีตรงไหนอีกวะ เรายังเดินอ้อมไม่หมดเหรอ ทำไมมันแลดูว่าเหมือนจะหมดแล้ว โอ้ ทางนี้มีอะไรไหมเดี๋ยวนะโอเคไม่มี อันนี้ก็ทางตัน เอ้ยทำไมเหมือนเราวนอ้อมอยู่ที่เดิมเลยอะแล้วหนังสือก็หาไม่เจอแล้วอะ เดี๋ยวนะน่ะวนกลับมาห้องนี้อีกแล้วอะ ห้องนี้มีอีกไหม มีทางไปต่อไหมห้องเนี้ย อ๋อนี่กุญแจเอา เราไม่สังเกต โอเค ได้กุญแจมาละ ไปไขห้องอื่นแต่มันมีห้องไหนที่เรายังไม่ได้ไขอีกอุ๊ยอะไรอะไรอะไรอุ๊ย ไม่เห็น เอ้า โอ้โห ไม่เห็นว่ะไอ้บ้าเอ้ย โอ้ต้องเริ่มใหม่หมดเลยเหรอ โอ้โหอ๋อมันมีทั้งหมดสามประตูนี่ใช่ไหมแสดงว่าเราต้องวนกลับมาทางนี้ให้ได้แล้วก็ไปประตูอื่นเพื่อที่จะไปหา หนังสือทางอื่นอ๋อมันไม่ได้มีทางเดียวนี่เนาะเออเราก็ต้องหาทางกลับแล้วถ้าเราไปหมดแล้วอะไรเงี้ย โอเคเข้าใจละเริ่มเข้าใจละโอเค หากุญแจดีๆนะ โอเคอุ้ยอุ้ย หืมไอ้รอบเมื่อกี้นี่ มันอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้แล้วเรามองไม่เห็นไงไม่รู้จะต้องหันไปทางไหนโอ้ โอเคกลืนน้ำลายไม่เป็นจังหวะแล้วจ้า ไม่อยากเจอไอ้ตัวนั้นอีกอะไม่ชอบเลยรู้สึกไม่ชอบเลย โอ้ ตัวไหนก็ไม่อยากเจอทั้งนั้นแหละตอนเนี้ย <laughs> ไม่อยากเจออะไรทั้งนั้นเข้าใจไหม โอ้ วิอะไร ถึงอะไร ไม่มีนะโอเค อู้ เดี๋ยวมาทางนี้ จะเจออันใดหรือไม่ อุ้ย เอาทางตันนี่หว่าโอ้ โอเค ไปทางอื่นนะ อู้เสียดายว่ะเก็บได้ตั้งสี่เล่มแล้ว ไม่น่าเลยเรา <laughs> ไม่มองไม่เห็นนะบอกว่ามองไม่เห็นนะ มันขี้โกงอ่ะมันเล่นหลบมุมอ่ะ โอเค ทางนี้ต้องใช้กุญแจหรือไม่โอเคใช้กุญแจนะ เอ่อ เรายังไม่ได้เก็บกุญแจเลยเหรอเนี่ย โอเคห้องนี้มีอะไรไหมไม่มีอะไรอีกละ ห้องนี้ล่ะ ไม่มีกุญแจให้เลยเหรอ โอ้ อยากได้กุญแจอ่ะขอกุญแจหน่อยอุ้ยหนังสือโอเค อยากได้กุญแจครับ ในห้องเมื่อกี้ใช้กุญแจใช่ไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเราหันหลังแล้วนะ เอาต้องทำไงอ่ะ ต้องเข้าห้องเหรอ หรือเปล่าไม่รู้อ่ะเอาเราหันหลังแล้วนะ แสดงว่าอาจจะต้องวิ่งเข้าห้องนะถ้าเจอตัวเนี้ยน่าจะใช่โอเคได้มาสี่เล่มแล้ว โอเคตอนนี้ทำเกมเร็วนะ อุ้ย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 เอ้าอุ้ยอุ้ยมาแบบ double อุ้ย ได้เหรอ เฮ้ย ไอ้บ้ามาแบบ double ว่ะ โอ้ได้เหรออย่างเงี้ยขี้โกงไปไหมฮะ ขี้โกงไปไหมเอ้ยนี่ได้ละกุญแจโอเค โอ้มาแบบ double จ้าไอ้บ้าเอ้ยใช่เหรออย่างเงี้ยใช่เหรอ โอ้ ต้องหาห้องอื่น อันนี้ล่ะใช้กุญแจไหมไม่ใช้นะโอเคมีหนังสือให้เราไหม ขอเหอะ สักเล่มก็ยังดีนะ มีไหม ในตู้มีไหม เราแอบตู้ได้ไหมเนี่ย แอบได้ไหมลองดูดิ ฮึบไม่ได้ว่ะ โอ้อะไรวะโอเคได้แล้วหนังสือ โอเคห้าเล่มแล้วโอเคต้องต้องบังคับดีๆละแล้วต้องแบบจิตใจแบบ นิ่งๆไว้ละทีเนี้ย เจอมันตรงไหนคือต้องรีบหันหลังอย่างเดียวอะ ไม่สนใจว่าทิศไหน โอ้โหเดินกลับไปไขกุญแจอีก แต่มันมีกี่ห้องวะที่เรายังไม่ได้ไขสามสองหรือเปล่า <laughs> กี่ห้องก็ไม่รู้ตอนตอนนี้คือเบลอไปหมดแล้วจ้ะเบลอไปหมดแล้ว อืมอ่ะนี่ไงเจอละ มีอะไรไหม เอาห้องนี้มันก็ไม่มีอะไรนี่ทำไมต้องให้เราไขด้วยอะ ไม่รู้ดิ มันหมดหรือยังวะ ห้องที่ต้องใช้กุญแจมันหมดหรือยัง เออ ทางนี้ทางตันปะวะ ใช่ไหม อ๋อไม่ใช่นี่มีทางเลี้ยว ไอ้นี่เหมือนจะเป็นทางกลับปะเนี่ย ลองดูดิ เอาไม่ใช่ ลองดูดิใช่ทางกลับไหม ถ้าใช่ก็ไปหาห้องอื่นเลย อันนี้คือเอาไม่ใช่ไม่ใช่ เอ่อ ทางกลับอยู่ไหนวะ ขอหาทางกลับก่อนนะ อ๋อ นี่ไงเจอแล้ว โอเค เราไปประตูนี้แล้วกัน ไป โอ้ โอเค เราได้ห้าเล่มแล้วอะ ขอร้องเหอะ ผ่านเถอะนะ อีกสามเล่มเอง เอาใช้กุญแจอีก เอ้า ทำไมห้องนี้สุดแค่เนี้ย โอ้ อะไรวะ โอเค เดี๋ยวเราไปประตูนู้น โอ้ ไหนดูซิ นี่คือพยายามจะไม่เงียบนะ พยายามจะพูดตลอดนะ เอาจริง เพราะอะไร เพราะกลัวไง อุ้ย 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 อะไร อุ้ย เมื่อกี้อยู่ตรงประตูแล้วก็มาข้างหลังอะไรวะ อู้มันเล่นอย่างนี้อีกแล้ววะขี้โกงอ่ะ อุ้ยมันอยู่ตรงเนี้ย อุ้ย อุ้ยอะไร อุ้ย อู้ทำไม ทำไม ทำไม cellar นี้ไม่ใช่ cellar ทำไมประตูนี้มันดูหลอนๆ น่ากลัว น่ากลัวชอบกล โอ้ยบ้าเอ้ย อุ้ยไง โอเค ไปต่อ ไปต่อ โอ้ ได้หกเล่มแล้วเหลืออีกแค่สองเล่มเอง เอาทางตัน เวน คุณอยากได้กุญแจอ่ะขอกุญแจได้ไหม จะเอาไปไขไอ้ห้องนั้นน่ะเผื่อมันจะมีหนังสือ ไอ้ห้องประตูที่สองอ่ะ น่าจะมีนะ ไม่ไม่ให้เราใช้กุญแจหรอกใช่ไหม อุ้ย เอาอีกแล้วอ่ะ อุ้ย โอ้ไม่มีห้องให้เข้า มาทางตรงอย่างนี้ไอ้บ้า โห ได้เหรอ อย่างเงี้ยได้เหรอ ไม่ได้มั้ง หืม อู้ ทำไมดูเหมือนประตูนี้มันจะ ทางเลี้ยวเยอะผิดปกติ แล้วเราจะหลงทางไหม โอ้ใจสั่น กลัวไม่ผ่าน ได้ตั้งหกเล่มแล้วเนี่ย ขออีกสองเล่มเอง สองเล่มเองนะจ๊ะ อุ้ยอุ้ยทางไหน ทางไหน ทางไหน เอ้า โอ้โห โอ้โห ไอ้บ้าเอ้ย นี่ก็แปลว่าฉันต้องมานั่งเล่นใหม่ใช่ไหม ทุกคน ในที่สุด หลังจากที่เรา เดินรอบมาประมาณสามสิบกว่ารอบได้ เราก็ได้เจอกับหนังสือเล่มสุดท้าย โอเค ทีนี้เราจะต้องหาทางออกกันนะจ๊ะ โอ้ my god โอ้ การหาทางออกนี่เป็นอะไรที่แบบ ไม่นะ คือเสียวมากอะตอนนี้เสียวมากเพราะว่าได้หนังสือครบแล้วไง เออ แล้วแบบ จะต้องมาหาทางออกอีก โอ้ โอเค ใจร่มๆไว้ใจร่มๆใจร่มๆโอเค ไม่มีอะไรต้องกลัว ไม่มีอะไรต้องกลัวเพราะตอนนี้เราได้หนังสือครบแล้ว โอเค หาทางออกแค่นั้น จบเลย ทางตันอีก ขอแค่ทางออกอะเอาจริง ขอแค่ทางออกเราก็จะผ่านเราก็จะเป็นไทย โอ้ my god ไม่ใช่ทางนี้ดิ โอ้ คือเสียวมาก ตอนนี้เสียวมาก ไม่ได้กลัวแล้วแต่เสียวแล้วตอนเนี้ย โอ้ ใจสั่น ใจสั่นแล้วเสียงสั่นอีก อืม ทางไหนวะ เดี๋ยวนะ อืม ตรงนี้เหรอ แล้วก็เลี้ยวไหนวะ เลี้ยวซ้ายปะ เลี้ยวซ้ายหรือขวาวะ เลี้ยวซ้าย ใช่ไหม อ๋อไม่ใช่ อุ้ยอุ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ทางนี้ไม่ใช่ทางนี้ โอเค อู้โอเค ตั้งสติ ตั้งสติ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้จะเป็นทางตัน มั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ อู้ เอ้าทำไมนี้มีกุญแจ โอเค เก็บมาก่อนไม่รู้ทำไม ตอนนี้ต้องหาทางออกอะ ทางออกอยู่ไหนวะ อู้เครียดเลยเนี่ย เครียดเลย อันนี้ทางตันปะวะ อ๋อไม่ใช่นี่หว่า ทางออกอยู่ไหนอะ โอ้ เดี๋ยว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  มันไม่ใช่ มันนี้ปะ ลองเดินไปดู ใช่ไหมอะ ไม่ใช่ เอ๊ะ ทางออกอยู่ไหนวะ เดี๋ยวนะ เอ่อ ไม่ใช่ เอ้ยนี่ไง ทุกคน เออ เออตึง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  Yeah congratulations วู้ ผ่านแล้วเว้ย เอาวะ Yeah ในที่สุดแล้วก็ เอาชนะมันได้นะ คือแบบ ไอ้เมื่อกี้ที่ไม่ได้อัดอะคือเล่นไปประมาณสองสามรอบไม่ผ่าน เอาจริงนะ เกมเนี้ยยากกว่าเกมไออีกอะคือแบบ โอ้ my god โอเคสำหรับเกมนี้ก็คงไม่เล่นอีกแล้วละเพราะว่าผ่านแล้ว โอเค สำหรับเกมนี้ก็ เดี๋ยวขอไปพักสงบจิตสงบใจก่อนนะคะ โคตรทรมานใจเลยเกมเนี้ย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็พักแค่นี้นะคะสำหรับ จะจะพูดอะไรวะ พูดไม่ถูกละ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนนะจ๊ะทุกคน บ๊ายบาย